บันทึกไทยเบฟหน้านี้ สานพลังประชารัฐ มุ่งขับเคลื่อนต่อเนื่อง เร่งกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ผลักดันธุรกิจชุมชนอย่างเข้มข้น ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน สู่วิถียั่งยืน คณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ ลงพื้นที่จังหวัดชลบุรี เป็นจังหวัดที่ สี่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยได้ร่วมประชุมหารือ ณ ศาลากลางจังหวัด ซึ่งมีผู้แทนกลุ่มผลิตภัณฑ์จักสาน อำเภอพนัสนิคม และกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดศรีราชา นำเสนอศักยภาพของชุมชน จากนั้นเดินทางลงพื้นที่อำเภอบางละมุง ชมวิถีชีวิตชุมชนจีนโบราณ บ้านชากแง้ว ที่ถูกพัฒนาขึ้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดชลบุรี และเดินทางไปยังลานวัฒนธรรมตะเคียนเตี้ย ศูนย์การเรียนรู้เพื่อชีวิตพอเพียง ชมศิลปะการแสดงพื้นบ้าน สืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิม พร้อมชิมอาหารพื้นถิ่นจากรสมือชาวบ้าน พร้อมต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปสู่ท้องตลาด เพื่อสร้างรายได้กลับสู่ชุมชน ภายใต้การทำงานของคณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ แสดงให้เห็นว่า พลังประชารัฐนั้นยิ่งใหญ่ ทุกภาคส่วนมีความสำคัญที่จะต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหา พัฒนาต่อยอดให้บรรลุวัตถุประสงค์สู่เป้าหมายเดียวกัน อันจะส่งผลให้ประเทศชาติเกิดความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ไทยเบฟ ร่วมเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน พัฒนาเศรษฐกิจให้ก้าวหน้าสู่ความยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน